มีตาปะวะ เห็นไหมบุหรี่กูตกเลย
มึงไม่ขอโทษเพื่อนกูอ่ะ เฮ้ย
กินอะไรอ่ะ เออเหมือนกันว่ะ อืมกลิ่นเหม็นมากนะนั่น
กล่าวที่ มัน มันเจาะชัยนะฮะ สิ่งที่บางคนก็ ไทยส่งกันชัยมา เข็มเม
เฮ้ยกุ้งทำไมเขานั่งคนเดียววะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะสงสัยเด็กใหม่หรือเปล่าอ่ะเออชวนเขามานั่งพ่ออ้อม
ไม่ดี
ชื่ออะไรคะ ไปนั่งด้วยกันหรือเปล่าคะ อะไรเนี่ยพูดด้วยก็ไม่คุยด้วย เออไม่รู้เป็นอะไรวะอ้อมไปพูดพูดด้วยก็ไม่พูดด้วยวะ
เอออย่าไปยุ่งกับเขาเลยหน้าตาอย่างกับโรคจิต
ขอนั่งด้วยได้ไหมขอรับ ขึ้นมาเลย ชื่ออะไรขอรับ กูอ่ะเออ กูมีนามชื่อว่าช้างน้อย แล้วมึงอ่ะ ผม เปียกขอรับ พ่อละ
ตามมาตามมา
เฮ้ยมึงอะไรกันมึงหยุด ไอ้เหี้ย พรุ่งนี้รถไฟต้องไปตอนเช้าอะดิ มันไม่ได้แล้วเนี่ย
มึงพูดยี่หลังมึงวะ
เปล่าขอรับ
เหี้ยนี่ท่าจะบ้า พูดคนเดียวไอ้สัตว์ไม่อยู่แม่งแล้วไอ้เหี้ย
แต่ละหน้ามันมีแบบว่าแต่ละหน้ามัน มีไงก็วิเคราะห์ทั้งหมดอ่ะ ใช่ เซเว่นทีนอ่ะมันเป็นนิตยสารเกี่ยวกับอะไร เออก็แล้วแต่
เหี้ยแม่งถ่ายรูปอะไรมาวะ
Action
เฮ้ยตื้นถ่ายรูปเลยมาวะ
ผมถ่ายไม่ดีเหรอขอรับ
อีบ้า
ขอนั่งด้วยได้ไหมขอรับ
I'll take your crystal ball and make this crystal clear that I won't sit back and I won't drown right here. I'll never wait. I'll make a million mistakes, but to be content is to be a disgrace.
พออ่ะ พอป่ะ ไม่ต้องยิ้มนะไม่ยิ้มนะ ยิ้มไม่ยิ้ม เอาเลย
นี่เราไม่ตลก
อ่ะ
อีบ้าหน้าไปไกลไหม อีบ้าหน้าไปไกล
ไม่หยุดอ่ะ
เอาเอาใหม่เอาเลย
เฮ้ยมึงหยุด
เจ็บปะ
เฮ้ยมึงหยุด
อ่ะ
เฮ้ยไปแล้วหนี
ไปแล้วเอาเลย
อ่ะเอาเลย
เฮ้ยมึงหยุด
ขอไม่
อ่ะ action
มึงพูดยี่หลังมึงวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อย่าเนียนอย่ามือ
ตัดแม่งไม่รู้เรื่องซะแล้ว นอกบท